สถานการณ์ข้างในตอนนี้เป็นยังไงบ้างไอ้พวกหัวส้มมันบุกแล้วปิดประตู <laughs> เจอ missile ของฉันซะ เออ missile ของแกทำอะไรข้าไม่ได้หรอกงั้นเจอลำแสงของข้าหน่อย <laughs> ฮะมันไม่มีผลเลยล่ะ <laughs> ข้าบอกแล้วว่าแกทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เออ
ไอ้พวกเราลุมมันเลยลุมมันเลยยิงถล่มมันเข้าไป
จะต้องให้ข้าพูดอีกกี่ครั้งไอ้เจ้าพวกกระจอกเจอ missile ของข้าหน่อยเป็นไงข้าบอกแล้วไงว่ามันไม่ได้ผลหรอกเออ
ไอ้ช่วยหยุดที่เธอขอร้องราคาจะตายอยู่แล้วไอ้ไงพวกเราก็จะตายแล้วไอ้ไง
เปล่าประโยชน์นะ นี่ยังเหลือแกอีกงั้นเหรอปล่อยมันเถอะน้องเล็กพี่ใหญ่
ได้เลยท่านพี่แข็งแกร่งขึ้นนะเนี่ย
<laughs> แกพลาดแล้วล่ะที่ปล่อยข้างั้นเหรอแกคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ ยกมือทำไมเล่าเข้ามาสิ เออ อ้าแขนข้านี่แก แกทำอะไรของ
เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยว่ะท่านพี่เท่จะจัดไปเลย
ฮะไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวจะตามพวกนายไม่ทันนะ
บอมบอมแยบแยบบอมบอมแยบแยบ
เฮ้ยนายขอบคุณมากนะที่ช่วยแต่ว่ารีบไปปกป้อง shelter เราก่อนยังไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยวข้าจะให้ดูอะไรก่อน ดูนะ เอาละครับผมทุกคนตอนนี้ต้องบอกว่าเรามาถึงช่วงบ่นไปบ้างนะผมเมื่อกี้เป็นช่วงพากย์ไปนะก็เป็นการเปิดตัว อี พี แรกที่พี่ทำลงช่องเลยนะผมเพราะว่ามีคนขอมาเหลือเกินนะผมสำหรับการ React Skibidi แต่พี่คงไม่ได้เปิดหน้านะพี่ก็พูดไปบ่นไปสไตล์พี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูจังหวะแรกกันครับผมตอนนี้เราจะได้เห็นนะผมว่าทาง cameraman นะฮะได้มีการวิ่งมาครับผมแล้วก็ได้มองไปที่ shelter ความปลอดภัยนั้นนะผมที่กำลังจะปิดตัวลง เพราะว่าตอนนี้โดนโจมตีจาก Skibidi โอ้โหเราก็ปิดลงแล้วครับผมหนักหน่วงเหลือเกินนะผมเพราะว่ามันต่อจาก part อี พี ที่แล้วนะผมแล้วหลังจากนั้นนะผมภาพก็ฉายไปทำให้เราได้เห็นนี่ G-Man นะผมบินมายิง missile ถล่มและคนที่โดนถล่มนั้นก็คือ Titan TV Man ร่างอัปเกรดครับผมทุกคนโอ้โหโคตรเท่ดู โอ้โหด้านหลังนะผมแล้วฉากนี้ผมจะได้เห็นโอ้โหพี่ดาบสีม่วงครับผม lightsaber แบบโคตรเท่คือแบบ ดาบนี้ต้องบอกว่าเท่จริงครับผมมีการปาดนะผมแล้วก็เรียบร้อยไปหนึ่งกลุ่มครับผมนี่โดนยิงใส่ด้วยหลังจากนั้นครับผมมีลำแสงวิ่งมานะผมลำแสงนี้เนี่ยยิงเข้าที่ช่วงตัวเลยนะผมเหมือนกับจะไม่เป็นอะไรครับผมตรงนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ซับพลังหรือดูดพลังหรือเปล่านะผมนี่ G-Man ร่างอัปเกรดถึงกับงงเลยหันไปมองปืนใหญ่ของตัวเองเฮ้ยนี่ตัวติดตั้งปืนใหญ่ไว้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยนะผมสำหรับปืนใหญ่อันนี้ครับผมแล้วตรงนี้ครับผม Titan TV Man นี่ถึงกับยืนเฉยเลยนะผมต้องบอกว่ายืนเฉยเลยนะฮะแต่ว่าหัวได้ปล่อยหัวไปชุดหนึ่งครับผมจอทีวีของเขานะแต่ว่าบนจอทีวีเนี่ยที่ปล่อยออกไปครับผมจะเห็นว่ามันมีปืนมีปืนติดตั้งด้วยนะผม โอ้โหโคตรจะแบบเท่มากเลยครับผมแล้วตรงเนี้ยมันจะเหมือนไอตัวนั้นเลยที่มันปล่อยได้ครับผมตัวทีวีวูแมนใช่ไหมอ่าทีวีวูแมนนะผมก็จะมีตัวปล่อยออกมาแบบนี้เหมือนกันนะผม โอ้โหแล้วก็ยิงครับผม เฮ้ยล่วงเลยครับผมแค่ทีเดียวฮะ แล้วนี่ครับผมเจ้าลูกกระจอกสองตัวนะผม Rocket Skibidi บินมาผมแล้วก็ทำการยิงใส่ Titan TV Man ที่หัวออกไปแล้วนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะผม TV Man ก็ได้ทำการปล่อยจอปล่อยจอออกมาสองจอเลยนะผมเพื่อที่จะไปจัดการลูกกระจอกโอ้โหแล้วหลังจากนั้นก็โดนยิงอีกครับผมหันหลังมาผมก็เห็นเจ้า Skibidi นะผมที่มันกำลังบินอยู่ปล่อย missile ใส่ตอนนี้ครับผมร่างของ Titan TV Man นะผมหัวไม่อยู่แล้วนะหัวถูกปล่อยไปครับผมไม่ว่าจะจอด้านซ้ายขวานะผมแต่ว่าสังเกตนะผมร่างกายยังขยับได้ร่างกายยังขยับไปโจมตีโอ้โหเรียบร้อยไปอีกหนึ่งกลุ่มครับผม โคตรโหดนะฉากนี้ผมต้องบอกเลยว่าบอสจีแมนนะผมถึงก็ต้องร้องขอชีวิตอ่ะนี่ขนาดใส่แว่นตามานะขนาดใส่แว่นตามานะผมแต่เอาไม่อยู่ว่าลำแสงของจอ Titan TV Man แรงจริงๆครับผมถึงกับระเบิดเลยนะแล้วก็นี่ครับผมลูกกระจอกก็โดนขนาดใส่แว่นก็สั่นไหวครับผม ปึ๊บอีกตัวโอ้โหอีกตัวนี้ถึงกับบินมาชนเลยครับผมถูกต้อนโดยจอข้างซ้ายและข้างขวา คือให้ โคตรจะเก่งครับผมร่างเนี่ย โอ้โหระเบิดครับผม ปึ๊บแล้วโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้มันตัดอะไรอะ ปึ๊บฉากนี้โอ้มันยืดหัว Skibidi ออกมาใช่ไหมจับขึ้นมาครับผมไอตัว rocket นะผมข้างล่างนี้แล้วก็ทำการฉับคอเขาให้หูยเป็นภาพที่โหดมากครับผมแบบว่าต้องบอกว่าร่างนี้เนี่ยเรียกว่าเหมือนไม่ปานีเลยจริงๆครับผมความโหดเขาโอ้โหบีบทิ้งด้วยครับผมและหลังจากนั้นครับผมนี่ ปรสิตน้อยครับผมบินมาเลยนะมีใบพัดบินมาเลยเพื่อทำการจะเข้าควบคุมร่างของ Titan TV Man เหมือนตอนในเจ้า Speaker Man โดนใช่ไหมเหมือนกันใช่ไหมฉากนี้ครับผมแล้วมีการเจาะลงมาครับผมตรงนี้จะเป็นแสงแสงสีฟ้าครับผมเหมือนกับตัวระบบควบคุมมาทำให้เจ้าปรสิตโอ้โหเกิดการระเบิดเกิดการระเบิดขึ้นครับผมไม่สามารถควบคุมได้โอ้โหระบบป้องกันโคตรโหดหลังจากนั้นครับผมจอก็เริ่มมาประกอบกันแล้วนะผมความเท่ของเขาโอ้โห ภาพนี้ช็อตนี้ต้องบอกว่าสุดจัดสุดจริงครับผมหลังจากนั้นภาพก็ฉายไปที่บอสจีแมนนะผมกำลังโดน Speaker Man นะผมแล้วก็ไททันวอลแฮมเมอร์นะผมกำลังจับกดอยู่นะฮะแต่ว่าก็ต้องปล่อยออกไปเพราะว่า Titan TV Man นั้นบอกให้ปล่อยไปเลยครับผมหูตาจับกดแล้วไงโอ้โหแล้วดูมันกระแทกกลับแล้วฉากนี้นะผมต้องบอกเลยว่าบอสจีแมนนะผมทำหน้าตาดีใจเพื่ออะไรก่อนนี่ยังไม่รู้ชะตาชีวิตตัวเองไงคือเห็นเขาปล่อยแล้วก็แบบเหมือนจะได้ดวลหนึ่งต่อหนึ่งอะไรแบบนี้นะผมแม่ก็เลยทำยิ้มใช่ไหม นี่ยิ้มใหญ่ยิ้มใหญ่ แล้วดีครับผม Titan TV Man โอ้โห เอาดาบเข้าไปครับผมในมิติ ฟึบ แล้วเอาโผล่ออกมาด้านหลังของ G-Man Boss ฉับเขาให้แขนหายไปหนึ่งข้าง แล้วก็ฉับเขาให้แขนหายไปสองข้างโอ้โห หน้าเสียกันเลยทีเดียวนะผมช็อตนี้เหมือนดาบอ่ะมันมัน warp ทะลุมิติเว้ยถ้าสังเกตนะผมพวก TV Man เนี่ยมันจะมีแบบ skill พวกหายตัวแบบนี้ใช่ไหมเออเวลาที่แบบ warp เคลื่อนย้ายอะไรอย่างนี้ผมเวลาเดินแล้วมันจะแบบมีหมอกควันอะไรแบบนี้ผมแต่ Titan TV Man คือเอามาใช้กับดาบ คือต้องบอกว่าโคตรโหดครับผมอยู่ตรงไหนก็โจมตีได้อ่ะเออไม่ใช่แบบต้องบินไปหามันไม่จำเป็นครับผมดูช็อตนี้น่าเสียจัดเลยครับผมแล้วก็หันมา เต็มหัวครับผม ช็อตนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับผมโอ้โหปักกลางหัวของบอส G-Man นะผมอันนี้อาจจะเป็นพวกร่างโคลนใช่ไหม แต่ว่าก็เรียบร้อยครับผมต่อให้เป็นร่างโคลนก็เถอะ โอ้โหดีครับผม น้องเล็ก Speakerman นะผมกับพี่ใหญ่วอลแฮมเมอร์ตบมือแล้วก็ยกนิ้วให้เลยครับผม โคตรโหดไปเลย Titan TV Man แล้วหลังจากนั้นภาพก็ฉายไปครับผมเห็นไอ้เจ้าตัว Skibidi ลูกกระจอกครับผมมันวิ่งมาไหวๆเลยครับผมเพื่อที่จะโจมตี Cameraman ที่นอนอยู่ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นนี่ครับผมระเบิดครับผมโดยทีวีจอใหญ่ครับผมฮ่าทีวีจอใหญ่อันนี้มันชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> เหวี่ยงทิ้งเลยครับผมโอ้โหอย่างโหดนี่ครับผมแล้ว Cameraman ก็ได้ชี้ไปที่ shelter ครับผมเหมือนจะอยากจะให้ไปปกป้องก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่าทางทีวีจอใหญ่ส่ายหัวครับผมส่ายหัวไม่ไปอะยังไม่ใช่ตอนนี้ยังไปไม่ได้ใช่ไหม ยังไปไม่ได้ครับผมแล้วก็ก้มหน้าลงมาเหมือนจะให้ดูอะไรในจอครับผม นี่ก็คือจุดจบนะผมของ part ที่หนึ่ง ep หกสิบแปดนั่นเองครับผมโอ้โหต้องบอกเลยว่าสุดจัดสุดจริงครับผมสำหรับ Skibidi Toilet ep ที่หกสิบแปด part ที่หนึ่งนี้ความมันของมันเนี่ยสุดมากครับผมแล้วก็ตัวตัวหลักตัวชูโรงเนี่ยจะเป็น Titan TV Man นะผมที่อัปเกรดออกมาโอ้โหโคตรจะโหดครับผมพลังทำลายล้างสูงนะผมแถมร่างกายเนี่ยเหมือนแกร่งขึ้นเยอะเลยนะผมไม่โดนโดนอะไรคือแบบเฉยอะ โอ้โหทั้งลำแสงนะผมทั้ง missile ทั้งอะไรนะผมลุมโจมตีเข้ามาก็ไม่สามารถทำอะไร Titan TV Man ได้ครับผมโอ้โห โหดจัดโหดจริงครับผมก็ อี พี นี้ผมจะเป็นคลิปแรกของช่องพี่นะผมก็ยังไงถ้าใครอยากให้ทำเกี่ยวกับพากย์ไปบ่นไปใน Skibidi ต่อนะผมฝากคอมเมนต์ลงใต้คลิปนะผมถ้าใครมีข้อมูลที่มันแบบว่าเจาะลึกกว่านี้และรู้มากกว่านี้ผมคอมเมนต์ฝากไว้ด้วยนะผมจะเป็นการขอบพระคุณมากเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ เจอกันใหม่ครับผม